โอ๊ย ดูดิ
คะ
ไปเอายากล่อมประสาทมาให้ฉัน
ยากล่อมประสาท
แกจะทำอะไร การก็จะเอาเงิน70,000 ล้านของเราคืนมาไงคะ ได้หรือยังฤดี
การ มึงหลอกกูเหรอฮะ มึงให้กูไปจับตัวไอ้อาร์มให้กูกลายเป็นคนร้ายลักพาตัวแล้วมึงจะได้ทุกอย่างไปกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง เฮ้ย
พี่ไม่อยากได้เงิน70,000 ล้านคืนเหรอ
นี่มึงจะโกหกกูอีกเหรอคิดว่ากูจะเชื่อมึงหรือไง